ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้แพมพามาชมเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ค่ะ วันนี้ออกใหม่นะคะ ลูกค้าออกใหม่ราคาประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท วันนี้ราคาลดไปเลยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ราคาเหลือแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจน้องคันนี้นะคะ อยากได้เป็นเจ้าของรีบมาจับมาจองได้เลยนะ หรือติดต่อเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรของน้องแพมจะเป็น ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หรือทักบ้านเขียวมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ แคปหน้าจอและโยนรูปเข้าไปที่บ้านเขียวได้เลย เป็น at sign นะคะ at ห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้แพมพามาชมรอบคันค่ะว่า ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้น้องให้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเริ่มมาที่กระจังหน้ารถด้านหน้าเลยนะคะ ตอนนี้กระจังหน้านะจะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้ Mazda นะคะ ในส่วนของจุดดำๆตรงนี้ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย จุดดำๆด้านหน้าตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้เรารอบคันนะ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ หรือว่าบุคคลที่ยังขับรถไม่คล่อง คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าไฟหน้าจะเป็นไฟตาไฮโดรเจนนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ด้านหน้านะ คู่กันมาแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวแพมพามาดูในส่วนของตัวยาง ตัวยางนะคะ ตอนนี้ให้มาเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าเป็นยางของสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ของปี ยี่สิบสอง นะ ด้านในนะคะ สามารถมาดูโครงสร้างด้านในแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้ารับประกันเลยนะว่าสามารถเช็คได้ทุกจุดนะคะ ลูกค้ารถทางร้านเรารับประกันเลยนะ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมของทาง Mazda เลยนะคะ หรือถ้าดูในส่วนของล้อแม็กแล้วยังไม่ชอบยังไม่ถูกใจอยากได้แม็กแต่งนะคะ ลูกค้าขอแค่กดไลค์กดใจกดแชร์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพมเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะคะ สามารถเลือกของแถมได้เลยนะหนึ่งชุด ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือกำลังเปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะคะ ไฟก็จะขึ้นโชว์ด้านข้างแบบนี้เลย ถัดมานะคะ ลูกค้าในส่วนของคันนี้กุญแจนะ จะเป็นกุญแจระบบคีย์เลสนะคะ ลูกค้าในส่วนของเวลาการล็อกนะ ลูกค้าขอแค่กดล็อกจากตรงนี้นะคะรถจะล็อกโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เพียงเราถือกุญแจไว้ด้านนอกนะคะ ก็สาสามารถล็อกโดยอัตโนมัติได้เลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในรถกันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขวางกันแค่ไหน เมื่อเปิดเข้ามาด้านในตัวรถแล้วนะคะ ลูกค้าในส่วนของประตูข้างนะ ตัวนี้จะเป็นหนังทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานตัวนี้ปรับอัตโนมัตินะคะ ลูกค้าแล้วก็ในการล็อกนะ สามารถกดล็อกจากฝั่งคนขับตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้ากระจกข้างตัวนี้สามารถปรับอัตโนมัติปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ก่อนจะเดินทางนะคะ ตรงนี้ก็ต้องคนขับก็ต้องมีการปรับในส่วนของตัวเบาะตัวนี้ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ลูกค้าสามารถปรับไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้ากดเลื่อนตรงนี้เบาะปรับเลื่อนอัตโนมัติเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะ สะดวกสบายมากๆ มาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าค่ะ ลูกค้าคันนี้คอนโซลให้มาเป็นสีดำค่ะ สีเดียวกันกับสีเบาะรถเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของหน้าจอตัวนี้เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกฟังก์ชันได้ ฟังเพลงจากวิทยุหรือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตอนนี้เป็นสัญญาณเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ ที่ปรับแอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกองศากดเปิดจากตรงนี้ได้เลย พวงมาลัยค่ะ ลูกค้าตัวนี้แน่นอนว่าให้มาเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าสามารถปรับปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ กดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า หรือเปลี่ยนช่องนะคะ ลูกค้าสามารถกดรับสายจากพวงมาลัยตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ให้มาเป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แน่นอนว่าคันนี้เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงขับอย่างแน่นอนนะคะ ถ้ามีติดเพชรแบบนี้นะหยอก มาในส่วนของหน้าจอค่ะ ตัวนี้จะแสดงในส่วนของอัตราวัดนะคะ ลูกค้าและรวมถึงคันนี้เลขไมล์นะ อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลค่ะ ลูกค้า กว้างมากๆด้านใน เดี๋ยวไปดูด้านหลังรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าว่าจะกว้างกันขนาดไหน เนื่องจากว่าตอนนี้จะเป็น เอส ยู วี ห้าที่นั่งนะคะ ลูกค้านั่ง ห้า คนตรงนี้ก็ไม่อึดอัด แล้วก็นั่งสะดวกสบายมากๆนะคะ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังนะ สามารถทำความสะอาดง่ายได้ด้วย หรือถ้ามาสี่คนนะคะ ลูกค้าตรงนี้สามารถดึงลงมาเพื่อวางแก้ว เพิ่มตรงนี้ได้ด้วยอีกสองแก้วนะคะ ด้านหน้าผ่านไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังรถกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าคันนี้จะอเนกประสงค์ขนาดไหนนะคะ ด้านหลังเปิดขึ้นมา ตอนนี้สามารถพับเก็บของนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บของบรรจุของได้อีกนะ สำหรับใครที่เน้นเดินทาง และก็นั่งสะดวกสบายคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะ เดี๋ยวฟังโปรโมชั่นกันท้ายคลิปเลย และอย่างที่บอกนะคะ ลูกค้าคันนี้ออกใหม่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ซี เอ็กซ์ ห้า รถปี สองพันสิบห้า นะคะ เลขไมล์สามแสนโลของเราคันนี้นะคะ ออกใหม่ล้านสามวันนี้แพมให้ราคาพิเศษค่ะ เหลือแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับเบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หรือทักบ้านเขียวที่ แอด ห้าสาม ตัวแล้วก็ บี หนึ่ง ตัวได้เลยนะคะ